สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ หากชาวลัคนาราศีมังกรได้เข้ามาฟังคำพยากรณ์นี้ สมัยก็อยากจะให้คุณนำไปปรับใช้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงระยะปักแรกของเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งดวงชะตาในระยะปักแรกจะได้รับอิทธิพลของดาวหลายดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธซึ่งโคจรมาเป็นประ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร และยังได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ๆที่ได้ทำการโคจรก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ ในระยะปักแรกนี้มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้มีการเดินทาง เจอสังคมใหม่ๆ บรรยากาศรอบข้างตัวคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนไป หรืออาจจะมีการปรับสถานะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะทางความสัมพันธ์ อาจจะมีเกณฑ์ปรับจากเพื่อนมาเป็นแฟน ปรับจากคนที่รู้จักมาเป็นคนคุ้นเคย ปรับจากญาติพี่น้องมาเป็นหุ้นส่วนคู่ธุรกิจลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ หรือถ้าชาวลัคนาราศีมังกรจะมีการปรับในเรื่องของการงาน หลายๆคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปทำงานเก่า เพื่อนร่วมงานเก่า คอนเน็กชันเก่าๆ กลับมาเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมตัวคุณลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี จะมีคนมาคอยเกื้อกูลผลักดัน แต่อย่างไรก็ตาม ชาวลัคนาราศีมังกรก็ยังต้องระมัดระวังอริศัตรูที่ไม่เปิดเผยนะคะมีคนเข้ามาทำให้บาดหมาง กระทบกระทั่ง มีเกณฑ์ผิดใจกับใครบางคน หรืออาจจะมีอุปสรรคปัญหาในระหว่างการทำงานก็เป็นไปได้ค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกตุ ดาวพระราหู โคจรมาอยู่ในเรือน สหัชชะของดวงชะตาแบบนี้ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้เข้าสังคม ได้เจอผู้คนจำนวนมากและหลากหลายอาจจะเจอทั้งคนที่ถูกจริตและไม่ถูกจริตปะปนกันไป คนที่เคมีตรงกันและคนที่มีเคมีไม่เข้ากันก็เป็นไปได้ เพราะคนที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณนั้น ก็จะมีทั้งคนที่ดีและไม่ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรต้องพิจารณาให้ดี ดูคนให้ออกมองคนให้เป็น ถ้าหากยิ่งเข้าไปข้องเกี่ยวกับผลประโยชน์บางอย่างก็ยิ่งต้องระมัดระวังและรอบคอบ ชาวลัคนาราศีมังกรคะในระยะนี้จะมีเรื่องของการปรับตัวเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้าหาใครบางคนหรือมีบางคนปรับตัวเพื่อเข้าหาคุณหรือการปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ๆที่คุณได้ไปข้องแวะข้องเกี่ยวด้วยการย้ายที่ทำงานการเจอผู้คนหรือแม้แต่การเดินทางจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะต้องดูแลในเรื่องของการวางตัวของตัวเองให้ดีค่ะมีกิริยามารยาทรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่แสดงอาการก้าวร้าวจนเกินไปก็จะส่งเสริมทำให้คนรอบข้างรักใคร่เมตตาเอ็นดูคุณ ดาวพระเกตและดาวพระราหูโคจรมาร่วมกันในระยะนี้ซึ่งโคจรมาร่วมกันในเรือนสหัชชะของดวงชะตา จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้ดาวพระราหูมากขึ้นค่ะ เมื่อดาวพระราหูโคจรสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะงานใดที่เอื้อประโยชน์จากดาวพระราหูก็จะยิ่งมีมุมที่ดีอย่างเช่นงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายการซื้อมาขายไปธุรกิจห้างร้านต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งงานออนไลน์งานขนส่งงานที่ต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนหมู่มากงานแสดงสื่อโซเชียลมีเดียงานที่เกี่ยวข้องกับแสงและเงาลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ และอย่างไรก็ตามนะคะสมัยก็ต้องขออธิบายว่าดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะร่วมกันกับดาวพระพุธร่วมกันกับดาวพระเกตและดาวพระราหูลักษณะนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีความกังวลใจบางอย่างจนทำให้คุณนอนไม่หลับมีความเครียดมีความกังวลกับเรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้คน หรือมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและลำบากใจก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเกี่ยวข้องกับสิ่งไหนนะคะและในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์เจอกับของเสียของพังเมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่จุกจิกหรือมีเกณฑ์จ่ายเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ค่ะ ดาวพระพุธที่โคจรมาเจอกันกับดาวพระราหูในเรือนสหัชชะนี้ก็ต้องอธิบายว่าคู่ดาวคู่นี้เป็นคู่อริคู่ศัตรูไม่ถูกกันค่ะระยะนี้จะเจอคนที่ไว้ใจไม่ได้ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพเจอคนที่คิดอิจฉาริษยาคนใกล้ตัวมีเกณฑ์ใส่ร้ายหรือคนอื่นจะมองคุณไม่ดีมีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะกับญาติหรือเพื่อนบ้านไม่เช่นนั้นนะคะก็จะมีความห่างเหินอาจจะเป็นลักษณะที่ชาวมังกรอยู่บ้านร่วมกันกับครอบครัวแต่ไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้ปรึกษาไม่ค่อยได้เจอกันต่างคนต่างทำงานลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ และไม่พอเท่านั้นนะคะดาวพระพุธยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นประแบบนี้จะส่งผลทำให้อริศัตรูเก่าๆเข้ามาเบียดเบียนได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเบียดเบียนทั้งด้านความรักการงานและการเงิน และการที่ดาวหลายดวงโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ มันยังมีมุมที่ดีอีกมากนะคะ ไม่ว่าจะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้พัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในด้านองค์ความรู้ ในด้านทักษะต่างๆ การเจอสังคมหมู่กว้าง เจอผู้คนที่หลากหลายก็ทำให้ทัศนคติและไอเดียของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นกว้างขึ้น ระยะนี้เหมาะมากในการทำบุญทำทานค่ะ เพราะดาวพระเกตก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ ดาวพระเกตเป็นดาวบุญดาววาสนา ผลบุญผลกรรมที่ได้ทำมา มีส่วนช่วยทำให้เรื่องร้ายๆกลายเป็นเรื่องดี หรือจากเรื่องที่หนักๆก็จะเบาลงได้ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะรับมือได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือ การทำทุกอย่างบนพื้นฐานของความถูกต้อง หากคุณทำถูกต้องในทุกๆวันแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็จะมั่นใจในการกระทำของคุณโดยที่คุณจะไม่รู้สึกคิดเสียใจค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในระยะปักแรกของเดือนมีนาคมนี้ มีคู่ดาวคู่มหามิตรอย่างดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์จะโคจรมาในวันที่ เก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนดาวพระอังคารจะโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความหมายของดาวคู่มิตรนี้นะคะ ย่อมส่งผลในด้านของความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องใดก็ต้องพิจารณาดูเรือนชะตาและความหมายของดาวดวงนั้นๆค่ะ สำหรับดาวพระอังคารจะให้ความหมายในเชิงของความกล้า ความแข็ง ความขยัน การกระตือรือร้น การบุกบ่าฝ่าฟัน และความไม่ยอมแพ้ ส่วนดาวพระศุกร์จะให้ผลในเรื่องของการเงินการทอง ความรัก ของนอกกาย กิเลสสมบัติต่างๆ ดังนั้นความหมายของดาวคู่มิตรอย่างดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ก็จะเป็นตัวแทนของกิเลสสมบัติ ทำให้เจ้าชะตามีความกระตือรือร้นในเรื่องของการหาเงินหารายได้ ขยันขันแข็งในการหาเงิน กล้าคิดทำสิ่งใหม่ๆ มีความกระตือรือร้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเสน่ห์ และมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงมีเรื่องของกามอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน และไม่พอเท่านั้นก็อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงิน การหมุนเงินประกอบกันด้วยค่ะ ยิ่งดาวคู่มิตรโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะแบบนี้นะคะ ย่อมส่งผลดีในด้านการหาเงินหาทองหารายได้ ชาวลัคนาราศีมังกรจะไม่ต้องกังวลเลยค่ะ คุณจะมีเงินมาเกื้อกูลตัวคุณและคนในครอบครัวได้อย่างดี แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังการใช้เงินมือเติบ การใช้เงินเกินตัว เพราะคู่ดาวคู่นี้จะทำให้คุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจในสิ่งที่มันเกินตัวด้วยค่ะ และการที่ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์เขาโคจรตั้งรับอยู่ในเรือนกดุมภะก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ไม่ถูกกัน ดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์เองก็ไม่ถูกกัน ดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรต้องรอบคอบค่ะ ในเรื่องของการใช้เงิน หากจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อน คุณต้องศึกษาสิ่งเหล่านั้นให้ดี คุณจะลงทุนในเรื่องใด คุณต้องมีความรู้แน่นพอควรนะคะ และไม่เช่นนั้น ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีการเจ๊งหรือขาดทุนได้ ในระยะนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นระมัดระวังการมีคู่กรณี อริศัตรู อาจจะเข้ามาทำให้การเงินการทองของคุณติดขัดหรือได้มาอย่างล่าช้า หรือมีเกณฑ์เสียผลประโยชน์บางอย่างก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามดาวพระอังคาร ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะ ในระยะที่ดาวพระอังคารสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระแบบนี้ ก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต ดาวลาภะเป็นดาวแห่งลาภ เป็นดาวแห่งโชค เป็นดาวแห่งเงินก้อนค่ะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระ คุณก็มีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมานั่นเองนะคะ และไม่พอเท่านั้น ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีมุมที่โดดเด่นอย่างมาก คุณจะมีโชคฟลุกฟลุก มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ จะได้โชคจากเลขบ้านเลขรถ ได้โชคจากญาติพี่น้อง ได้ลาภผลได้เงินทอง โดยเฉพาะการได้มาจากการทำงาน การพูด การเจรจา และได้เงินจากการทำอะไรอย่างจริงจังค่ะ เพราะด้วยคุณสมบัติของดาวพระอังคารที่เป็นดาวเกี่ยวข้องกับความขยัน เกี่ยวข้องกับการบุกบ่าฝ่าฟันกันไม่กลัวแล้ว และมาประกอบกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งเงินทองความรักความสุข ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีความกระตือรือร้นในด้านการหาเงิน คุณจะหาหนทาง คุณจะเสาะแสวงหาโอกาสที่จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับตัวคุณเป็นอย่างดีค่ะ ถ้าจะพิจารณาในด้านการงานนะคะ ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกร งานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่ง รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มาก งานเป็นทีมเป็นกลุ่ม จะมีผลดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธต่างก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ ร่วมกันกับดาวพระเกตและดาวพระราหู การริเริ่มสิ่งใหม่ถือว่าทำได้นะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามา จะมีกัลยาณมิตร มีคนรอบข้างให้การสนับสนุนช่วยเหลือ และถ้าหากชาวลัคนาราศีมังกรทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้ว อุปสรรคและปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะมีไอเดีย มีความสามารถ มีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรถือเป็นชะตาที่มีความเข้มแข็งค่ะ ชาวมังกรจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นรู้จักการแบ่งปัน และก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ หากชาวมังกรได้ผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ เพื่อก้าวเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จสมดั่งใจปรารถนาค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ